ปากเขาหนีน้ำกันนี่พูดยังบ้างติดตามตลอดเขามีแต่ว่าเสียบระเทจักเกือเสียจังไหนผมจะปิดบกมาหลายปีนี่แต่ว่าเดียวพี่น้องก็ให้แต่ผู้ยุบพื้นที่แต่ผมก็พูดยังบ้านถ้าร้องก็จะร้อว่าร้องว้องนี้ที่ประชุ่มสรุปว่าที่ที่จุดนี้นี่เขาเข้ยขอเขาไปแต่ กวนิ่นมาเฮ็ดนะเพิ่นว่ามีปัญหาอยู่นี่่วาจะของเพิ่นม้เฮ็ดว่าว่าเจ้าของทีผู้ผู้ผู้ใดเจ้าของทีบ่านี่คุณพ่อเจ้าของทีแม่นบ่เฮาเฮายินดีให้เพิ่นได้พัฒนาอยู่เนาะ มันเดือดร้อนเนาะเพราะว่ามันเป็นอ้เด็กหน่อยที่ยอาแมนหมแมนค่ะรถบนกระยาเขามหาจิตตะวันมันบัตรเท่อนี้รถเขามาฮับว่าได้เข่ากับตรงได้ออกไปทรงเด็กหน่อยนี่ยากจริงๆเพื่นก็ออกไปเอง้วไปหลัดงพางเนี่นี้นี่คือความเดือดร้อนข้องบาดข้องห่าเน นี่พุ่ยม่านที่ตามตลอดข้ามอแต่ว่าเสียประเจ้ากือเอเชียจังไหนี่่่แตวาผมกับปิดบกมาหลายปีนี่แต่ว่าเดียวพี่น้องก็บให้แต่คูยกับเพื้นที่แต่ผมก็พ่ยม่านถ้าร้องกับจะเนื้อว่าโลดงร้โลด้ี่ที่ประชุมพี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่ถนนเส้นตบั้งหัวสานนะครับซึ่งเป็นถนนเส้นที่ต้องบอกว่าลำบากในช่วงหนาฝนตลอดเลยนะครับ ในการสัญจรไปมาเส้นนี้เป็นเส้นวังหัวสรางน้องพักแวนเอกไปบันดงเจริญเป็นเส้นทางที่ต้องบอกว่าอันตรายเลยละ่ะในการสัญจรพี่น้องสัญจรไปมาอย่างครับผมใส่หม้อใส่ครับไปมือนี้อาะเจริญระมัดระวังแน่ด้วยครับเด้อเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนเมืนเมืน เส้นทางที่พี่น้องใส่สัญจรไปมากครับพี่น้องเบิ่มใด้ในเทางเส้นทางที่คออนขันอนนนอของอสังขารมาดอเข้าเขามา